สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องหนุ่มนาโซ่ครับ นี่ครับ มาเอาตอนนี้ครับ ช่วงมืดๆ ครับ เยอะเลยนะครับ โน่นนะ ไกลๆ โน่นนะ แสงไฟนะครับ เยอะมากๆ นะ เดี๋ยวเราจะวนไปให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บนะฮะ วนไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ เย็นฮะ ช่วงนี้ยังไม่มีใครมานะฮะ เราก็จะวนหาไปเรื่อยๆ นี่นะครับ จะออกมาประมาณแถวๆ นี้ นี่ฮะ นี่ฮะ ออก เล็กๆ ครับ เล็กกำลังดีฮะ ทำไงฮะ ไปได้ไหมเอ่ย น่าจะได้อยู่นะครับ โอ้ย ทุลักทุเลเนี่ย พี่น้องเอ้ย เนี่ย ก็จะออกมาทางนี้มาเลยนะ โน่น ปลวกใหญ่ นี่นะครับ เต็มคาราเบลนะ นี่ฮะ ออกกันเยอะๆ กันไปเลยนะครับ นี่ฮะ พี่น้อง เปิดมันยังพี่น้องเอ้ย ครับแค่นี้ นี่นะครับ นะ เข้าไปข้างในก็จะมีอีก ตรงนั้นก็กลุ่มหนึ่งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะฮะ เดี๋ยวพกมาเดี๋ยวไม่ทันฮะ ขั้นแรกก็เอาดอกใหญ่นี่ก่อนนะครับ เห็ดปลวกใหญ่ นี่นะฮะ สองสามดอก สามสี่ดอกครับ โอ้โห ดอกเป้งอะฮะ ดอกเป้งๆ ตุ้มๆ ฮะ นี่ฮะ ช่วงนี้ก็จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับ เห็ด เดี๋ยวเราค่อยมาเอานะ นี่นะฮะ ตุ้มๆ ตุ้มๆ นี่นะฮะ รอบานไม่ได้ฮะ เดี๋ยวพวกเล่นหมดก่อน เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆ ฮะ ใจเย็นๆ ครับ โอเคฮะ นี่กองไว้ก่อนฮะ กองเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอานะครับ ขอไปเก็บก่อนนะครับผม โอเคครับผม โอ้โห ตานี้เน่าไปแล้ว เน่าไปหนึ่งดอกนะ นี่ นี่ก็มีนะ เก็บไปหมด โอ้โห เต็มเลยครับ เต็มคาราเบลฮะ นี่ครับ ข้างใน โอเคครับ ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลยฮะ ภาษาบ้านเราก็เห็ดปวกตาบเด้อพี่น้อง นี่เห็ดปวกตาบ ดอกมันจะใหญ่ เหมือนเห็ดผีเบื่อได้ เห็ดปวก เห็ดโคน แต่ดอกมันใหญ่ฮะ เรียกเห็ดปวกตาบ กองไว้ก่อนนะฮะ เยอะมาก เพราะไม่มีมือจับฮะ นี่ฮะ นี่อีกสองสามดอกฮะ ทุลักทุเลนิดนึงเด้อพี่น้องเอ้ย อดสาเบิ่งเอา โคนเห็ดปวกตาบ นี่แหละครับ เรามาเจอมันแล้วนะ เราเจอกันจนได้นะฮะ ในที่สุดเราก็เจอกันนะ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอหาเห็ดไปก่อนนะฮะ ขอเก็บเห็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ขอให้รวยปังปัง